สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวกรุง Channel สารพัดงานช่างนะครับ วันนี้ผมจะพามาตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตรวจเช็คและแก้ไขนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่ผมเจอนะครับจะมีอยู่ 2 สาเหตุนะครับหนึ่งเลยนะครับคือเบรกเกอร์ตัวนี้เสียนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้เสียนะครับ สาเหตุที่2นะครับ ตัวเทอร์โมสตัทหรือว่าไอตัวหม้อต้มตัวนี้นะครับ มันตัดนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราตรวจเช็ค เบรกเกอร์ตัวนี้ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ให้เราใช้ไขควงวัดไฟนะครับ ใช้ ไขควงวัดไฟนะครับ เช็คดูนะครับ ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ เช็คด้านขาด้านบน ตอน on เบรกเกอร์นะครับ on เบรกเกอร์ไว้นะครับ แล้วก็มาเช็คขาด้านล่างนะครับ ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ เช็ค แบบนี้เรายังไม่ 100% นะครับว่ามันเสียหรือไม่เสีย เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็น neutral นะครับ มันไม่สามารถเช็คแล้วก็เห็นไฟโชว์ได้นะครับ ถ้าจะเช็คให้ละเอียดก็ต้องใช้เป็นมิเตอร์วัดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนะครับ ในเรื่องนั้น ให้เราสันนิษฐานว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้ไม่เสียนะครับ สันนิษฐานไปก่อนนะครับ แล้วก็เรามาดูที่ตัว ปุ่มรีเซ็ตตัวนี้นะครับ ด้านบนหัวหม้อต้มนะครับ เราจะมากดปุ่มตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกดปุ่มนะครับ ให้เรา on เบรกเกอร์ไว้นะครับ on เบรกเกอร์ไว้ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเครื่องของผมตัวนี้มันไม่ได้เสียนะครับ อันนี้คือ ใช้มาทำให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ <coughs> ถ้าเรากดปุ่ม on breaker แล้วก็กดปุ่มนี้มันจะไม่มีไฟขึ้นนะครับ อาการที่มันเสียนะครับ แต่ตัวนี้ของผมมันไม่ได้เสียนะครับ เอามาทำให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ เรากดปุ่มปั๊บเอ้ยไม่ใช่ เรา on เบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เราเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ที่ตัว เครื่องทำน้ำอุ่นของเรานะครับถ้าอาการเสียมันจะไม่มีไฟใดๆโชว์ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เปิดน้ำคือไม่ร้อนเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ พอเปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดสวิตช์แล้ว ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ไขควงเช็คไฟอย่างนี้นะครับ ที่มีฉนวนหุ้มอย่างนี้นะครับ อย่าใช้เป็นเปลือยๆนะครับ มันอาจจะไปจิ้มโดนอะไรช็อตได้นะครับ ให้เพื่อนๆใช้ไขควง วัดไฟนะครับ กดปุ่มด้านบนหัวหม้อต้มตัวนี้นะครับ กดลงนะครับ กดลงปั๊บนะครับ แล้วเครื่อง มันก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับในกรณีที่เปิดแล้วนะครับ กดปุ่มตัวรีเซ็ตด้านบนหัวหม้อต้มนี้แล้วนะครับ เครื่องยังไม่สามารถกลับมาทำงานได้นะครับ ค่อยให้เรามาเช็คที่ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้อีกทีนะครับ โดยใช้ตัวมิเตอร์นะครับ เช็คนะครับ ปรับไปที่ไฟกระแสสลับนะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เปิดเบรกเกอร์ขึ้นแล้วก็จิ้มดูขาด้านล่างนะครับ ว่ามีไฟผ่านมา 220 ไหมนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้มีไฟผ่านจากเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ผ่านลงมาแล้วก็วัดได้ 220 ขึ้นไปนะครับ ก็แสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ไม่เสียนะครับ แต่ถ้าไฟไม่สามารถผ่านมาได้นะครับ เป็น 220 ขึ้นไปนะครับ ก็แสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เสียนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตามค่าแอมป์ที่มันเขียนไว้บนเบรกเกอร์นะครับ ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้อมูลได้นะครับ สอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ